สวัสดีครับ ปะกันแหมแล้วครับ กับอ้ายหนานขี้โวครับ วันนี้ เฮาเปลี่ยนบรรยากาศมานอกสถานที่หน่อยนะครับ กู้เตื้อนี่อยู่แต่ในสตูดิโออย่างเดียวนะครับ เห็นเหรอ <laughs> สตูดิโอ อยู่ที่บ้านครับ อยู่ที่บ้านอย่างเดียว วันนี้ผมปาทุกท่านเปลี่ยนบรรยากาศมา จิบกาแฟ บนดอย อย่างก็ดอยแม่มอญนะครับ กำแรกออกมานี่กะว่า หันเปิ้นรีวิว เราเหมาะขนาดนะครับ ผมมามีไหนบอกนี่ <laughs> นะครับ เดี๋ยวว่าจะใจ๊เขาอันเอาอย่างก็ สุมควันขึ้นมาหน่อยนะครับ วันนี้สภาพอากาศบนดอยแม่มอญ ท้องฟ้าโปร่งครับ นะครับ มีเมฆเล็กน้อย แต่อากาศเย็นนะครับ นี่ขนาดบ่มีเมฆมีหมอกยังเย็นเลยนะครับ ใผตี้บ่เกยมาตรงนี้นะครับ ดอยแม่มอญอยู่ตรงใดก็คือ มาตางอะหยังก็ ตี้ขึ้นสปินเวย์ตี้ไปดอยจ๊างครับ ขึ้นดอย แต่จี้ขึ้นดอยจ๊างไปสักประมาณ 20-30 เมตรนะก็หา มันจะมีตางเลี้ยวขวา บอกไปแม่มอญนะครับ เฮาก็เลี้ยวขวามาเลย ขึ้นมาแหมสักประมาณ 7-8 โลนะครับ 7-8 โลก็ถึงที่นี่ ถึงที่นี่ละนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับที่ผมมารีวิวตรงเนี้ย ก็คือผมมารีวิวที่ร้านกาแฟชื่อว่า Rang Coffee นะครับ ตะกี้ผมถามเปิ้น เปิ้นเปิดมาเมินบ่ได้ เปิ้นบอกว่าเปิดมาได้ปี๋ปลายละนะครับ แต่ปิดไปได้ 5-6 เดือนละ ย้อนโควิดนะครับ ก็ปิ๊กมาเปิดใหม่นะครับ ตอนนี้ปิ๊กมาเปิดใหม่ละนะครับ สรุปแล้วก็คือเปิดมาปี๋ปลายนะครับ <coughs> บรรยากาศที่นี่เหมาะนะครับ เหมาะนะครับ เหมาะกับการมาจิบกาแฟขนาดนั้น บ่พูดพร่ำทำเพลงเสียเวลานะครับ เดี๋ยว เฮามาลองจิมกาแฟดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้ผมเอา กาแฟเนี่ย ก็คือหนึ่งเลยก็คือนี่ ก็คือของ Rang Coffee นะครับ ผมเอามานี่ เอามาหนึ่งชุดนะครับ หนึ่งอันนะครับ กับกาแฟที่ผมไปได้ที่เชียงใหม่มาวันก่อนนะครับ อันนี้เป็นกาแฟอย่างดอยแตงนะครับ ดอยแตงนี่ อยู่ตังแม่แตงนะฮะ แม่แตงนะครับ แล้วก็มีอันนี้ นี่ไม่ได้เปิดซิงกันนะครับ อันนี้คือกาแฟจากอมก๋อยนะครับ อมก๋อย อันนี้เปิ้นก็ว่า เปิ้นก็รีวิว เปิ้นก็ได้รางวัลขนาดนักนะ เดี๋ยวจะเอาลองมาจิมดูนะครับ ไป ลองดูครับ อันแมงหวี่แมงวันนี่ก็บินแว่วแว่วแว่วนี่เนี่ยในวันนี้นะ <laughs> นี่ โอ้ ลืมไป เอาอุตส่าห์มีอันใหม่มานี่ ไม่ใช่จะกลัวเลย แป้งครับพอเลย <laughs> โอ้ มันแน่น <laughs> เอ๊ะบ่น่าลืมไมค์เลยเว้ย น้ำฮ้อนไปเลยฮ้อนแล้วก็มาเลย
บ่ฮ้อนละ
บางทีน้ำฮ้อนมันก็มีผลเหมือนกันนะครับ ถ้ามันบ่ฮ้อนเต้นะผมก็บ่ฮู้ว่ามัน รสชาติมันจะเปลี่ยนก่อยไงมา เนี่ย
กาบังเนอะกี้นะ
รสชาติมันเปลี่ยน โอ้รสชาติมันเปลี่ยน วอร์มแก้วอย่างน้อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวเขาถ่าเฮ้ยดีดีเนี่ยบ้านเฮ้ย เอาครับ โอ้บ่ได้ ล้างไอ้ตัวเครื่องชงมัน รู้สึกว่า โคตรยาก ยาก อ๋อผมรู้ละ ของเปิ้นใจเครื่องชงเปิ้นก็เลยแบบบดละเอียดหน่อย มันเลยบดยาก ในเบื้องต้นตอนนี้นะครับ ถ้าดูจาก ทรงกาแฟแล้วเนี่ยก็คือครีมา ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับครีมาเนียนขนาด แต่แบบปอกให้หนาแต่ใดนะครับปอกให้หนาแต่ใด นะครับ ที่ผมบอกว่าเราคั่วกลางมานะน่าจะเข้าตางอยู่นะครับ กลิ่นกับปอนัก กลิ่นปอนักแต่ใดนะครับ มารีวิวร้านเปิ่นมาจมกาแฟไปอันอีกอะ <laughs> ก็เขาเอาตามแต่นะเขาก็พูดตามที่ว่าเขาสัมผัสได้นะครับเนาะ อ๋อ ติดส้ม ติดส้ม เลยบอกว่าเปิ้น อาจจะแนวคั่วอ่อนก่อนผมไม่แน่ใจนะครับว่ากลางเปิ้นเนี่ยอาจจะอ่อนก็ได้เพราะมันอมไปทางส้มคือออกว่าห้ออย่างแนวผลไม้อะแนวผลไม้นะครับ คือ มันคล้ายๆเรากินกาแฟดิบ นะครับกาแฟดิบก็เลยไม่แน่ใจว่า กาแฟตังเพศนะคู่กลางเปิ้นเน้นไปทางแนวดิบอย่างอีโกนะครับ พอลองกับ นั่นนะครับติดส้มนะอมส้ม อมส้มนี่ขนาดวอร์มแก้ววอร์มอุปกรณ์มาแล้วนะ เดี๋ยวครับลองอันต่อไป มาแล้วครับได้กาแฟของ อันหนึ่งคือกาแฟของอะไรอย่างเงี้ย ของแม่แตงนะครับกาแฟดอยแตงนะครับกาแฟดอยแตง บดมาละเอาข้ามขั้นตอนการบดไปมันจ้านะครับ เรามาดูว่า คีม่ากับไอ้น้ำกาแฟเป็นยังไงพ่องนะครับ อ๋อแสดงตะกี้มันบดละเอียดครับอันนี้ผมบดหยาบลงเวยเฮ้ กาแฟเจ้านี้ปวกนักไปหน่อย <laughs> นะครับแต่ว่าปวกกับใจ มัน ถ้าจะบดหยาบไปหน่อยผมว่านะครับ เอาก็ลองถือไปอันแรกนะครับ อู้ถึงว่าขี้มาการตะกี้นะ กี้นี่แบบขี้มาแบบยัง มันเนียนกว่านี้หน่อยนะครับ แต่ถือว่าโอเคนะผมว่านะครับเอามาดูรสชาติดีกว่า วันเนี้ยเป็นในห้องนะครับ อันเนี้ยคั่วกลางแตะนะครับก็คือว่า มัน แบบปอส้มเหมือนตะกี้นะครับอันนี้คือ มันจะรู้สึกหวานติดลิ้นเลยนะครับถือว่า รสชาติมันโอเคนะครับก็คือเป็น บอปอขมนะครับบอปอขมแล้วก็คือมันหวานติดลิ้นนะครับหวานติดลิ้นถือว่าโอเคเลยนะครับ
ถึงตะวันออกอยู่ไหน
สำหรับ กาแฟของอะไรอย่างก็
งงๆกะทิ
ดอยแตงนะครับดอยแตงที่แม่แตงนะครับ
มันน่าจะตั้งนี่ เออแล้วพอแดดเฮ้อ
จะได้ครับ
จะออกอยู่ไหน
เดี๋ยว ไปอันสุดท้าย ไฮไลท์อันนี้มาไกลเลยเปิ้ลกาแฟอย่างอมก๋อยนะครับ กินก่อนนะครับ อันนี้เม็ดสุดท้ายครับเม็ดอมก๋อย นะครับ บอกว่าในไฮไลท์คือไก่สุดจะอย่างฮะ <laughs> นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ารสชาติของไอ้กาแฟอมก๋อยเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะ โอ้น้ำห้อนมันจะมาห้อนแล้วกันนี่ โอ้ข้อเสียของการมานอกสถานที่มันแบบจุดต่างนะครับมันได้เหมือนเราอยู่ในสตู แต่เราก็จะได้บรรยากาศนี่นะครับ บรรยากาศจะหมด <laughs> มา ลองมาจิ้มอันนี้ดูนะครับ มันเก็บไปไหนมันมาไก่เขาต้องวอร์ม
เอา
ใส่เลยชั่ว
ตั้งไว้
สีมันเข้มนะครับเนี่ยผมได้ปวด ในเบื้องต้นที่ดูนี่คือจะได้เหมือนกันนะครับ ขี้ม้ากำลังงามเนี่ย
ถ้าใครใส่ชุดชนเผ่าไทยรู้ว่าต้องบอกนะ
ขี้ม้ากำลังงาม ลองพอละ หอม
เดี๋ยวเราจะ
หอมจะได้เลย
ได้ครับ
หอมจะได้เลย
ตั้งแต่ที่ร้าน
มาลองจิ้มพอ คุ้มกับการที่มาไก่ ครับรสชาติ มันนุ่ม ผมจะบรรยายไว้ได้ว่ามัน คำว่านุ่มอ่ะมันแบบ มันละมุนอะตัวเนี้ยผมว่าจะได้เลย
เหมือนซี่โครงอะ
นะครับ จะได้เลยมันละมุน มันละมุนนะครับคือมันติดมันหูรสชาติเป็นกาแฟมันขมน้อยๆอ่ะนะครับแล้วมันหวานนะมันหวานติดลิ้นเลยนะครับ
ปุ่นไปที่ประมาณโรยนะจ้า ต้องกิน
ได้ครับ ถือว่าโอเคเลยเม็ดตัวนี้ มาไก่แปลงหน่อยแต่ก็รสชาติจะได้นะครับ
สวยดี
เดี๋ยวถ้าปิ๊กเข้าสตูเดี๋ยวผมขอจะลองเอาหมูเนี้ยเรามาเทส แหมรอบหนึ่งนะครับ อันนี้มันอยู่ตั้งนอกผมเลยบอกว่าคือสภาพความในก็ ความร้อนของน้ำอย่างเนี้ยนะครับอาจจะแบบเป๊ะอีกไปได้นะครับ จะได้ เดี๋ยวถ้าเข้าสตูเดี๋ยวผมได้เม็ดมาเพิ่มเนี่ยผมจะเอามารีวิวรวมกับว่าไอ้3-4 เม็ดที่ผมเอามาเนี่ยมันรสชาติมันต่างกันอย่างไรเนาะนะครับ สำหรับวันนี้เอาสั้นๆที่อีก่อนนะครับมันจะยาวไปนะครับ วันนี้บอกแค่นี้ครับ สวัสดีครับ